ก็ไปเหลือบตามองเห็นตัว JPARK นี่แหละ ที่กำไรออกมาแข็งแรงเลย แล้วก็ดีกว่าคาดด้วยนะคะ พี่กดเป็นยังไงคะ กำ- กำไรในไตรมาสสามเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่า <laughs> ก็ต้องบอกว่าดีกว่าคาดนะครับก็จริงๆแล้วมันจริงก่อนตอนตอน พรีวิวผมก็บอกว่ามันมันดีอยู่แล้วนะครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบล้านนี่แหละครับสิบเก้าล้านเนี่ยนะครับก็ออกมายี่สิบสองล้านนี่ก็ถือว่าดีกว่าคาดแต่ว่ามันก็ใกล้ๆใกล้เคียงนะครับสิ่งที่มันดีเนี่ยมันคือคือมันดีทุกทุกไตรมาสไล่กันอันนี้สำคัญนะครับอ่าแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆในส่วนของจริงๆธุรกิจ JPARK เนี่ยคือที่ที่จอดรถอาจจะดูไม่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เล็กๆแต่บังเอิญว่าตัว JPARK เนี่ยมีทำเลที่จอดรถที่มันต้องบอกว่าอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพเป็นเป็น
ครับ
prime area
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจราจรคับคั่งอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นหัวใจหลักเลยที่ทำให้การรายได้ของตัว
ครับ
JPARK เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวประกอบกับเขาไม่ได้แค่ว่าจะบริการพื้นที่จอดรถอย่างเดียวที่จอดรถอย่างเดียวนะครับเขายังไปบริหารที่อื่นรวมไปถึงก็ต้องบอกว่ารวมไปถึงเรื่องของการให้คำปรึกษาแล้วก็รับติดตั้งระบบจอดรถต้องบอกว่าวันนี้ระบบจอดรถเนี่ยมีการการใช้กันหลากหลาย
ครับ
มากขึ้นนะครับซึ่งเขาก็มีโปรเจกต์ สองสาม โปรเจกต์ที่ที่เริ่มรับรู้รายได้เข้ามาเรื่อยๆตามงานที่เสร็จนะซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่เพราะว่ามันลงทุนมันก็เยอะเหมือนกันโครงการก็ประมาณหลายเป็นเป็นหลักร้อยล้านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันรับรู้รายได้เข้ามามันก็รับรู้รับรู้เป็นเอ่อเป็นตามงานที่เสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำให้งบออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวแล้วก็ดีกว่าที่คาดนะฮะเก้าเดือนเนี่ยทำไปประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีของเราที่ประมาณหกสิบสี่ล้านนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็บอกว่าถ้ามันออกมาตามนี้นะหรือว่าดีกว่าคาดตรงนี้นะเราจะมีการปรับเพิ่มประมาณการแน่นอนนะครับว่าตรงนี้มันมันต่ำกว่าที่เราคาดเราก็คงจะมีโอกาสที่จะปรับประมาณการขึ้นนะครับในรอบนี้นะครับเอ่อซึ่งก็ต้องบอกว่าก็เป็นการปรับในปี
ครับ ครับ
สองพันยี่สิบสาม เป็นหลักนะครับส่วนปี ยี่สิบสี่ เนี่ยการเติบโตก็ยังมีความต่อเนื่อง
ครับผม
นะต้องบอกว่ามีความต่อเนื่องเพราะว่าหลังจาก ไอ พี โอ แล้วเนี่ยเขาก็จะมีเงินเข้าไปลงทุนมากขึ้นนะครับขยายพื้นที่จอดรถเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทำเลที่มีศักยภาพมากนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าพวกพวกโรงพยาบาลนะฮะโดยเฉพาะโรงพยาบาลเนี่ยไปถ้าไปโรงพยาบาลรถจะหาที่จอดยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับที่
ครับ
JPARK กำลังขยายไปตรงนั้นนะครับรวมไปถึงจุดเชื่อมต่อระหว่างระบบสาธารณะอย่างรถไฟก็จะมีที่จอดรถจรของรพมอะไรต่างๆในสายไฟเออในสายรถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะก็จะเห็นภาพพวกนี้ดังนั้นทำเลพวกนี้ศักยภาพค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็มีลงทุนใหญ่ๆไหมก็มีนะซึ่งตรงนั้นก็จะเริ่มเข้ามาในปีหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับที่เป็นโครงการใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ลงทุนแบบว่าเช่าแบบสามสิบปีเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้กำไรปีหน้าเนี่ยเรามองว่าเติบโตเป็นหลัก
ครับ ครับ อืมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าสูงมากๆนะครับสูงมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่มีศักยภาพนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้เนี่ยหกบาทสี่สิบเป็นการมองในแง่ของวิเคราะห์ประเมินโดยวิธี ดี ซี เอฟ นะครับซึ่งก็ผมคิดว่าวันนี้ถ้าดูเป็น พี อี จริงๆก็ไม่ได้แพงนะครับ พี อี ประมาณแค่ สิบแปด เท่านั้นราคาปัจจุบันนะ แต่ว่าราคาเป้าหมายที่ผมให้ไว้เนี่ย ถ้าเป็น ดี ซี เอฟ ประมาณ หกสิบ บาทเนี่ย คิดเป็น พี อี ก็ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เท่า
ครับ
ก็ยังไม่ได้ว่าสุด มันยังไม่ได้ว่าแพงนะ แต่ว่าเป็น พี อี ปีหน้านะครับ ไม่ใช่เป็น พี อี ปีนี้นะครับ
ครับผม ซึ่งถ้าดูจากตัวกราฟเนี่ย
เป็นกราฟหน่อย
นะฮะ
อ่า
ตัวของ JPARK นะครับ ก็ตอนนี้เรียกว่าทิศทางเนี่ยแข็งแรงกว่าตลาดนะครับแล้วก็มีการ
อืม ไล่มาเรื่อยๆ
ทำ New High นะครับ ในกรอบระยะสั้นๆ ก็คือขึ้นเหนือแนวต้านนะครับ บริเวณ สี่บาทสี่สิบแปด ขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกนะฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ นะครับ
ครับ
แนวต้านถัดไปเนี่ยจะมีอยู่ เดี๋ยวขอเปิด Time Frame หกสิบ นาทีนิดนึงนะครับ แนวต้านถัดไปนะครับ ก็จะมีอยู่แถวโซนประมาณช่วงนี่ครับ สี่จุดแปด นะครับ แล้วก็มีอีกทีนึงประมาณโซน ห้า บาทนะครับแล้วก็มี
อืม
High อยู่ที่ ห้าจุดสามห้า นะครับ ถ้าเบรกขึ้นเหนือตรงนี้ไปได้ก็จะเป็น all time high นะครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟตอนนี้นะฮะ สี่จุดเจ็ดสี่ แล้วก็เป้าหมายที่ทางพี่กฎมีให้ไว้ หกจุดสี่ เนี่ย ถือว่ามี upside พอสมควรนะครับผม ก็เป็นหุ้นที่เราเลือกมาในวันนี้นั่นเองนะครับ